จากดินที่ไม่มีอะไรเมื่อเทน้ำลงไปเฝ้าเอาใจใส่ทุกวัน เติบโตเป็นชั้น ดังคุณครูที่คอยสั่งสอนให้มีในวันนี้ ต้นกล้าต้นนี้จะรักษาความดีตั้งใจพากเพียรไม่เกียจไม่คลาด ต้นกล้าต้นนี้ก็ที่ AMC ที่สร้างให้เราเติบโตงดงาม Yeah, yeah, we will go. Yeah, yeah, we will go. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, we will go. Yeah, yeah, we will go. Yeah.
โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ แล้วก็สังกัดมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยโรงเรียนได้ดำเนินการขออนุญาตก่อตั้งหรือว่าจัดตั้งสถานเลี้ยงรับเลี้ยงเด็กนะคะก่อนปฐมวัย หรือที่เราเรียกว่าบริบาลนะคะตั้งแต่ปีการศึกษา 2546 นะเราก็ขึ้นอยู่กับพมจ.นะคะ หรือสำนักงานความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ จนถึงปัจจุบันนะคะ รูปแบบในการบริหารงานของเรานะคะ ลักษณะคล้ายๆกับโรงเรียนเล็กอยู่ในโรงเรียนใหญ่ ผู้ที่จะเป็นผู้บริหารโดยตรงของสถานรับเลี้ยงเด็กบริบาลของโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา ก็คือท่านแรกนะคะขอแนะนำก่อน ก็คืออาจารย์เนตรนภาแก่นสุวรรณนะคะ ที่นั่งข้างๆอยู่ตรงนี้นะคะอาจารย์รับหน้าที่นะคะ เป็นผู้อำนวยการของสถานรับเลี้ยงเด็กบริบาลนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็คืออาจารย์ธีรชัยทุวนิมิตกุลนะคะ ซึ่งนั่งอยู่ริมสุดนะคะท่านนี้นะคะเป็นรักษาการผู้จัดการคนปัจจุบันนะคะ ต่อไปนะคะถัดมานิดนึงนะคะ ก็เป็นตัวแทนของครูนะคะ ซึ่งเป็นไปตามพรบที่จะต้องมีคณะกรรมการบริหารสถานศึกษานะคะ อาจารย์วัชริศแก่นสุวรรณนะคะ ท่านต่อมานะคะที่อธิษฐานขอพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าให้กับเรานะคะ สักครู่หนึ่งนะคะที่ผ่านมาคือศาสนาจารย์กิติวุฒิยาปันนะคะ ท่านเป็นประธานคณะกรรมการบริหารโรงเรียน แล้วก็ผู้แทนผู้รับใบอนุญาตของมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย ซึ่งในการบริหารงานเราจะใช้คณะกรรมการชุดเดียวกันในการบริหารงานของสถานรับเลี้ยงเด็กของโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา
คณะกรรมการสถานศึกษานะคะอาจารย์ที่ผ่านมามีการประชุมหรือเปล่าคะ
ครับ
มีการประชุมไหมคะมีการบันทึกไหมคะ
มีการประชุมแล้วก็
มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไหมคะ
มีการบันทึกด้วยครับ
ค่ะแล้วก็ คณะกรรมการบริหารนี่มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานรับเลี้ยงเด็กหรือเปล่าคะมีโดยวิธีใดบ้างคะ
มีครับ โดยวิธีการก็คือว่ามีส่วนร่วมในเรื่องของการที่เข้ามาในการดูแลกำกับดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายไม่ว่าเรื่องของวิธีการในการปฏิบัติแล้วก็โครงการกิจกรรมต่างๆนะครับที่มีโอกาสได้เข้ามาร่วมนะครับ
ค่ะ แล้วทางสถานรับเลี้ยงเด็กมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารมาจากทางไหนบ้างคะ
ทางเพจครับ แล้วก็
ทางเพจนะคะ
เพจของโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษานะครับ แล้วก็มีการผ่านทางการประชุมบ้างผ่านการ ประชาสัมพันธ์นะครับของโรงเรียนบ้างนะครับ
การแต่งตั้งเนี่ยนะคะ มีการแต่งตั้ง และมีการดำเนินการได้ อย่างไร บ้างคะในตำแหน่ง คณะกรรมการบริหารนะคะ
มีการแต่งตั้งนะครับในส่วนของกรรมการบริหารระดับสูงของสถาบันเนี่ยก็จะเป็นของมูลนิธินะครับเป็นการแต่งตั้งแล้วกรรมการบริหารที่ได้รับการแต่งตั้งก็แต่งตั้งกรรมการบริหารภายในอีกนะครับก็มันจะมีขั้นตอนอยู่นะครับในการดำเนินการในการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารนะครับ
มีวาระไหมคะ
วาระจะเป็นวาระทั้งหมด4ปีนะครับแล้วก็จะจบสิ้นสุดเอา
โอ้4 ปี
30 เมษายน 2023 นะครับ
อาจารย์วัชริศ แก่นสุวรรณนะครับเป็นผู้แทนครูและเป็นกรรมการบริหารโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา ก็ ทำหน้าที่เป็นผู้ประสาน ความรู้สึกที่ดีซึ่งกันและกันระหว่างครูเจ้าหน้าที่และก็ผู้บริหารภายในนะครับ เป็นความรู้สึกสัมพันธ์ที่ดีนะครับ มีความรักในหมู่คณะโรงเรียนทีนี้ผมก็ ชื่นชม ในการเตรียมเอกสารทั้งหมดของคณะกรรมการในวันนี้ ก็ผมดูแล้วผมจากการสังเกตของผมเนี่ย มีเอกสารอีกมากมายนะครับที่ไม่สามารถให้กรรมการได้เห็น เป็นเชิงประจักษ์ได้แต่เท่าที่เห็นอยู่ใน คลิปวิดีทัศน์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ก็มีความหวังอย่างยิ่งว่าท่านคณะกรรมการ เล็งเห็นนะครับเล็งเห็นหลายหลายด้านผมขออนุญาตฝากท่านกรรมการได้ พิจารณานะครับเพราะเป็นห่วงว่าตอนนี้ ไม่สามารถที่จะท่านกรรมการไม่สามารถที่จะมา เห็นได้เป็นเชิงประจักษ์ได้ที่โรงเรียนเพราะโรงเรียนเนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายมีการทำเอกสาร และเป็นเรื่องเป็นราวนะครับและมีความตั้งใจอย่างมากนะ
ตัวแทนผู้ปกครองนะคะ หลังจากที่เอาเด็กเข้ามาเนี่ยที่ศูนย์ที่สถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ยมีผลดีกับเด็กยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งแต่ เอา ลูกมาเข้า ศึกษาที่นี่อะค่ะ พัฒนาการทุกด้านของน้องก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากค่ะ ในทางที่ดีขึ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการทางวิชาการด้าน ความคิดแล้วก็การพูดหรือทุกๆอย่างของลูกอะค่ะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็ คือทำให้ ผู้ปกครองเองอะ แบบรู้สึกมีความภาคภูมิใจมากที่ได้นำลูกมาที่นี่อะค่ะ
ลูกอายุเท่าไหร่ละคะ
3 ขวบค่ะ
ลูกอายุเท่าไหร่ละคะ
3 ขวบค่ะ
เข้าตั้งแต่กี่ขวบคะ
เข้ามาตั้งแต
เข้ามาตั้งแต่กี่ขวบคะ
่ 2 ขวบนิดๆอะค่ะ2 ขวบ 3 เดือนค่ะ
และพัฒนาการที่เห็นเปลี่ยนแปลงชัดคืออะไรมั่งคะ
ก็การกล้าแสดงออกของลูกค่ะ แล้วก็เหมือนเขาใช่แล้วก็การช่วยเหลือใช่มีพัฒนาการช่วยเหลือตัวเองได้
กล้าแสดงออก
ช่วยกัน
ไม่ทางผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรอะไรหรือเปล่าคะ
ค่ะ จริงๆแล้วทางโรงเรียนศรีธรรมราชนะคะจะมีการจัดประชุมผู้ปกครองคล้ายๆกับการนำเสนอผลงานว่าใน1ปีเนี่ยนักเรียนได้เรียนอะไรมาบ้างมีพัฒนาการด้านต่างๆเป็นอย่างไรในทุกๆปีตอนสิ้นปีค่ะแล้วก็ในส่วนกิจกรรมตรงเนี้ย
ค่ะ
ผู้ปกครองกับคุณครูแล้วก็ นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็ผู้ปกครองได้เห็นแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ค่ะ
มีการประชุมผู้ปกครองมีการบันทึกไหมคะไม่ถามทางสถานรับเลี้ยงเด็กว่ามีการบันทึก เวลาประชุมอะค่ะภาคเรียนละกี่ครั้งคะ
ภาคเรียนละหนึ่งครั้งค่ะ
ละหนึ่งครั้งค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆจริงๆ
เดี๋ยวอาจารย์ขอรอบหลัง
แต่ผู้
เนี่ย
นะคะ
ปกครองกับคุณครูนี่คือก็พบปะกันทุกวันนะคะก็
อ๋อค่ะค่ะ
เวลาที่มารับส่งบุตรหลานหรือว่าพูดคุยกันนอกเวลาส่งไลน์หรือว่าโทรคุยกันในคอยปรึกษาพฤติกรรมหรือว่าพัฒนาการของน้องๆที่คุณครูจะช่วยเหลือแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากที่บ้านและก็ที่โรงเรียนร่วมกันนะคะ
อยากจะถามผู้ปกครองว่า มีปัญหาอะไรไหมคะกับเด็กอะค่ะ มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ เพราะว่า
ไม่มีเลยเหรอคะโอ้ดีจังเลย
เรียนอยู่ที่นี่3คนค่ะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่บริบาลทั้ง3ท่านเลยทั้ง3คนเลยค่ะ
โอ้ ค่ะเหรอคะอู้ดีจังเลยค่ะ3คนเลย
อันนี้ก็2 คนค่ะ
แม่สาวอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะเพ ราะว่าก่อนที่เราจะเลือก ตั้งแต่คนแรกนะคะอาจารย์เราก็มีการ
ค่ะ ค่ะ
ดูโรงเรียนอื่นๆทั่วๆไป แต่อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างในบางโรงเรียนแต่เราเลือกที่นี่เพราะว่าด้วยสภาพบรรยากาศ
ค่ะ
แล้วก็คณะครูอาจารย์ทุกท่านที่ทำการสอนเรายิ่งอยู่ไปเราก็ยิ่งรู้ว่าอาจารย์ทุกท่านที่เนี่ยทุ่มเทจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เพราะเราก็ชอบในกิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่โรงเรียนได้นำเสนอกับผู้ปกครองนะคะ
ดี ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเสริมนิดนึงค่ะอาจารย์ก็คือว่าที่นี่ค่ะหนูเองเลยนะผู้ปกครองเองเลยเคยศึกษาอยู่ที่นี่
จะถามผู้บริหาร อ๋อ
ตั้งแต่ก็คือตอนนี้อายุ 30กว่าแล้วนะคะก็คือเรียนที่นี่ประทับใจที่ศรีธรรมราชศึกษามาก
อ๋อ
พอจนมีลูกอะค่ะมีครอบครัวก็ ตัดสินใจแบบง่ายมากก็คือลูกทั้งสองคนก็ได้มาศึกษาที่นี่ก็คือตามคุณแม่มาเลยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่เรียนตั้งแต่ปไหนคะประถมไหนคุณแม่
อนุบาลเลยค่ะ
เหรอ
<laughs> เรียนอนุบาลเลยค่ะ
โอ้ยดีจังเลย
ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อนุบาลเลย
ใช่ค่ะ
อนุบาลจะจบ ประจำชั้นไหนคะ
เรียนอนุบาลที่นี่ค่ะแล้วก็ทีนี้ก็ย้ายไปเรียนที่กรุงเทพค่ะไม่ได้
ไม่แล้วจบถึงไหน อ๋อ
แล้วก็พอมันมีครอบครัวที่นี่ก็ส่งลูกเรียนต่อเลยค่ะ
จบ โอ้ดีจังเลยอยู่แปลว่า
ค่ะ ค่ะ
มีคุณภาพ
ค่ะ
มีคุณภาพค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะงั้นจะเรียนถามผู้บริหารต่อนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่อาจารย์ที่ส่งมาให้เนี่ยไม่มีแผนปฏิบัติการประจำปีอะ รายละเอียดนะคะว่าทำอะไรต่อเดือนเดือนอะไรมั่งแผนปฏิบัติการประจำปีอะค่ะ
ค่ะโรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีทุกๆปีนะคะเดี๋ยวเสร็จจากวันนี้แล้วเดี๋ยวจะส่งให้อาจารย์อีกครั้งค่ะ
เออว่า แล้วการบริหารการจัดการภายในนี่ทำยังไงบ้างการบริหารจัดการภายในอ่ะ
การบริหารจัดการภายในนะคะก็จะเป็น
ค่ะ
ในรูปแบบของเริ่มจากผู้จัดการนะคะผู้อำนวยการแล้วก็ผู้ช่วยฝ่ายต่างๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงหัวหน้าแผนกแล้วก็วิชาการนะคะแล้วก็ไปถึงกรรมการแผนกนะคะที่จะช่วยกันดูแลแล้วก็ลงไปถึงตัว
ค่ะ ค่ะ
ครูผู้สอนทุกท่านนะคะ
อาจารย์อยากจะถามว่าการพัฒนาหลักสูตรมีการดำเนินการยังไงบ้างคะการเห็นมีบอกว่าดีมากเลยเนี่ย การพัฒนาหลักสูตรนะคะ
การพัฒนาหลักสูตรนะคะก็จะมีการ ประเมินหลักสูตรการใช้หลักสูตรทุกๆปีนะคะเรามีหลักสูตรสถานศึกษาของระดับบริบาลนะคะเป็นของโรงเรียนค่ะ
ปีค่ะ
แล้วก็มีการประเมินการใช้ในทุกๆปีค่ะและเมื่อนำไปปรับปรุงค่ะ
มีปัญหาอุปสรรคแก้ไขยังไงคะ มีปัญหาไหมอยากทราบมีปัญหาไหมคะ
ปัญหานะคะอย่างเช่นเมื่อปีการศึกษา 2564 เนี่ยที่เราเจอกับสถานการณ์โควิดไม่สามารถทำการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้เราก็ปรับหลักสูตรให้มีความยืดหยุ่นนะคะให้เหมาะสมกับวัยของเด็กที่จะ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็กได้เท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็เราก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองนะคะ ที่จะช่วยกัน ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ
แล้ว
อย่างเช่นปีการศึกษา 2565 นะคะ สถานการณ์โควิดก็เริ่มดีขึ้น การจัดกิจกรรมต่างๆ ก็เริ่มกลับมาที่จะจัดให้กับเด็กๆมากขึ้นนะคะ ทั้งนี้นั้นเราก็ดูถึงแลถึงความปลอดภัยของเด็กๆด้วยนะคะ ก็เราก็จะค่อยๆเพิ่มกิจกรรมไปให้อยู่ในความที่เหมาะสมค่ะ
อาจารย์เดี๋ยวอยากทราบว่า AMC โมเดลเนี่ยที่ระบุไว้เนี่ยค่ะ ขอเรียนถามนิดนึงได้ไหมคะ บอกว่ารายละเอียด
ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง มีผลดีกับเด็กยังไงคะ
MC โมเดล
ค่ะ
บริหารจัดการศึกษาโดยใช้รูปแบบนี้ทั้งสถานศึกษาในทุกระดับของการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับบริบาลปฐมวัยแล้วก็การศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษาจัดการศึกษายึดหลักธรรมาภิบาลบนพื้นฐานของคริสตยธรรมบนพื้นฐานของความรักการดูแลเอาใจใส่ นักเรียนบุคลากรและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกส่วนในโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา ดังนั้นการบริหารจัดการจึง ลงมาสู่บุคลากรและก็คุณครูในทุกๆส่วนงาน บริหารจัดการครอบคลุมไปจนถึงหัวหน้างานทุกระดับ ส่งผลดีต่อนักเรียนหรือว่าต่อลูกๆตั้งแต่2 ขวบขึ้นไปอย่างไร คือฝ่ายบริหารสร้างความเข้าใจในลักษณะเดียวกันตั้งแต่เริ่มต้นปีการศึกษาโดยใช้วิธีการประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจทบทวนแนวปฏิบัติร่วมกันในการปฏิบัติหน้าที่ทุกคนรู้หน้าที่ในการปฏิบัติของตนเองอย่างชัดเจนก็นำไปสู่การปฏิบัติแล้วก็การดูแลในส่วนงานที่ทุกส่วนรับผิดชอบนะคะซึ่งรูปแบบการบริหาร MC โมเดลนี้นะคะก็เป็น อย่างที่อาจารย์ทราบว่า ผู้บริหารโรงเรียนได้ให้เป็น รูปแบบการบริหารแบบ best practice ของโรงเรียนนะคะแล้วก็ มาจากพื้นฐานของงานวิจัย3 เล่มนะคะ ก็คือ จากการที่บุคลากรทุกคนนะคะให้มีการ เป็นองค์กรในการเรียนรู้ให้มีความรู้ใดๆแล้วแต่ก็จะแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันดูแลเอาใจใส่ด้วยกันบนพื้นฐานของคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีการเสริมสร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน ทุกสิ้นปีการศึกษาก็จะมีการดูแลมีการประเมินผลการทำงานมีการเสริมสร้างขวัญกำลังใจในรูปแบบต่างๆที่หลากหลายประกาศผลงานดีเด่นส่งบุคลากรไปศึกษาดูงาน โดยโรงเรียนเป็นผู้ดูแล รับผิดชอบค่าใช้จ่ายหรือสนับสนุนทุกส่วนที่สามารถพัฒนาบุคลากรได้ดังนั้นการบริหารจัดการ ลักษณะต่างๆเหล่านี้จึงนำผลโดยตรงสู่การพัฒนาลูกๆและก็ผู้เรียนของเราในทุกระดับค่ะ
อาหารกลางวันต่อหัวนี่แต่ละคนได้ต่อวันเท่าไหร่คะ
ของทางโรงเรียนนี้เราไม่ได้รับนะคะ คือเราเก็บจากผู้ปกครองค่ะ
อ๋อเหรอคะอ๋อเก็บจะพวกเดือนเท่าไหร่คะค่าอาหารเนี่ย
ภาคเรียนละ 2,500 ค่ะ
จากดินที่ไม่มีอะไรเมื่อเทน้ำลงไปเฝ้าเอาใจใส่ทุกวัน